ต้อนรับสมาชิกใหม่ หนุ่มน้อยวัย 1 ปี 2 เดือนครับ ไหน เป็นลูกไผ ลูกพ่อช้างอุดรบ่ คิดฮอดแม่บ่ เอา ย่างนำเฮ็ดหยัง ให้เบิ่งแหน่ ขอเบิ่งแหน่ สิไปไส สิไปไส โอ้ย มักกล้อง ใส่เบิ่งถ่ายดู ช่วยดีเด้อ โอ้ย พันหมดแล้ว มึงย่างออกมาหยัง ถอยหลังไป สูงยาวเข้าดีครับ สูงได้พอครับ แม่ 140 กว่า แม่บ้านๆ ถอยออกมา โอ้ย เป็นย่างพันต้นไม้หั่นน่ะ ถอยหลังกลับมา ถอยมาตัว อ่ะ นี่ย่างไปหน้าอยู่ เอา หมุนเข้าไป คอเจ้าของ ขาขึ้น ได้บ่นะ เดินหน้าไป เบิ่งว่าจะเอาเชือกออกจากขาได้บ่